20-30 นาทีนี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์การซ้อมของวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะครับท่านผู้ชมครับมันมีเงื่อนงำอะไรที่ผมจะสืบให้กับท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมนะครับหนึ่งไลค์ให้กับวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยก่อนใครเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมครับต้องไปที่ทางฝั่งของ SMM Sport นะครับทางฝั่งของ YouTube ที่สนับสนุนวอลเลย์บอลสาวไทยมาโดยตลอดนะครับขอบคุณภาพด้วยนะครับนี่ครับเปิดภาพด้วยภาพนี้ก่อนเลยครับความสัมพันธ์อันดีงามของบีมแล้วก็แป้นนะครับถึงแม้ว่า2คนนี้จะอายุเนี่ยห่างกันถึง10 ปีซึ่งหลายคนลืมอายุของแป้นไปแล้วนะครับเพราะอยู่นานมากครับแป้นนี้เนี่ยอายุ34 ปีเกือบจะ34 35ส่วนบีมเนี่ย27 ปีเอ้ยยังไม่ถึง10 ปีนี่หว่าแค่ 7-8 ปีเท่านั้นนะครับนี่ครับความสัมพันธ์อันดีงามทั้งคู่นะครับใช่ไหมครับบอกแล้วนะครับว่าเมื่อชุดใหญ่รวมตัวกันเนี่ยครับมันก็เห็นรอยยิ้มแบบนี้เนี่ยครับนี่รอยยิ้มอันสดใสพ่อโค้ชออเนี่ยวันนี้พวกเธอเพิ่งมาถึงเมื่อตอนเช้าแล้วเมื่อคืนเมื่อวานซืนเนี่ยครับแล้วต้องลงซ้อมทันทีนะครับเพราะว่าอะไรอันจริงโค้ชออเนี่ยใช้พวกเธอซ้อมเบาๆวันนี้นะครับแล้วก็ห้ามนอนในวันนี้เพื่อจะได้ปรับเวลาได้นะครับสำหรับบีมนะครับนี่หน้าตาเหยเกมากนะครับตอนนี้แต่ร่างบีมเนี่ยใหญ่ขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะช่วงขาที่น่าจะแข็งแรงขึ้นเยอะด้วยนะครับโอ้โหรอยยิ้มยังมีอยู่เสมอเพราะได้เจอเพื่อนนะครับคิดถึงเพื่อนเนี่ยอยู่ด้วยกับชินโยชิดะนะครับแอบต้องแซวเธอนิดหนึ่งแหมนี่ครับบีมเนี่ยมีการเหล่มองกล้องครับวันนี้สื่อมวลชนมายังไงก็ต้องมาครับโค้ชออสนายกสมาคมบอกแล้ววันนี้มันเป็นงานแถลงข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาถึงหลังวันนี้นะครับมันไม่ได้ <laughs> บีมไม่ต้องเดินทางมาถึงแล้วก็มาซ้อมเลยนะครับขวาสุดเนี่ยน้องไอซ์นะครับแล้วก็ทีมข่าวนะครับนี่ครับออมสินก็มาถึงแล้วครับไม่มีข่าวว่าจะมาวันไหนนั่งเครื่องมายังไงต่อเครื่องมาจากเมืองเล็กๆเมืองนั้นยังไงตุรกีนะครับนั่งรถลงเรือหรือเดินเท้ามา <laughs> ไม่มีใครรู้เลยมาถึงวาร์ปมาได้นะครับไม่มีการอัปเดตสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมครับและนี่เนี่ยเห็นได้ว่าตำแหน่งที่ยังเป็นเงื่อนงำอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นเนยแหละครับที่เนยเซรานุกนิก3คนนี้นะครับใครจะได้ไปวอลเลย์บอลซีเกมผมก็ยังเดาใจโค้ชออสไม่ออกนะครับในตอนนี้เรารวมถึงกลุ่มดาวรุ่งเนี่ยจะเอาไปกี่คนนะครับผมดูตรงนี้นะครับออมสินตอนนี้เนี่ยผอมลงครึ่งตัวนะครับตอนแรกใหญ่กว่าเจออนไปแล้วตอนนี้กลับมาจากตุรกีผอมไปเลยผอมเอ้ยไม่ใช่นักกีฬาเขาไม่เรียกว่าผอมเขาเรียกว่าลีนนี่กล้ามเนื้อมันชัดเจนขึ้นนะครับใช่ไหมครับผอมไปไหนวะนี่คอหรือหน้าเหลือเล็กนิดเดียวแล้วนะครับออมสินตอนนี้แขนเล็กนิดเดียวคอนี่มีแต่กล้ามแล้วนะครับกล้ามเต็มตัวแล้วนะครับออมสินนี่ครับฟิตเนสไทยให้ไม่ได้เพราะว่าฟิตเนสทางฝั่งของตุรกีเนี่ยเขาไปทางวอลเลย์บอลนะครับมันเป็นฟิตเนสที่เพื่อการเล่นวอลเลย์บอลส่วนเราเนี่ยฟิตเนสเรามันไม่ได้ผสมผสานการเล่นวอลเลย์บอลอะไรเลยในช่วงการซ้อมของสโมสรนะครับมันแค่ มันแค่เพื่อความสวยงามอะครับเอาง่ายๆฟิตเนสในบ้านเราที่เห็นแพร่หลายกันเนี่ยไอ้พวกกล้ามใหญ่ๆนะครับอันนี้จริงถ้ามาซ้อมกระโดด สู้กับเจออนซ้อมตบเนี่ยความแรงก็ไม่ได้เท่าไม่ใช่เจออนกับเจออมสินเนี่ยสู้ชนะขาดนะครับเอาง่ายๆพวกกล้ามสวยกล้ามใหญ่เนี่ยเขาเน้นไปทางฝั่งนั้นมากกว่าครับเน้นคันโชครับ นี่ครับน้องเซรานี่เซรานะครับเซราวัยเพียงแค่17 ปีนะครับ แต่ดูนะครับรูปร่างดูช่วงขาช่วงแขนครับแขนของเซราเนี่ยเกือบจะถึงหัวเข่าแล้วนะครับนักตบผิวสีส่วนมากเนี่ยแขนเนี่ยจะยาวกว่าปกติอยู่แล้วครับช่วงขาเนี่ยยาวช่วงตัวจะสั้นกว่าชาวบ้านครับ ขนาดเนี่ยดูแขนเกือบถึงเข่าดูแขนชมพู่เนี่ยยังไม่ยาวเท่าเข่า เซราเนี่ยแขน จะยาวไปถึงเข่าแล้วครับตอนนี้ สรีระคล้ายๆกับบุมบิ๋มแต่ดูกับว่าแขนจะยาวกว่าบุมบิ๋มด้วยซ้ำครับบุมบิ๋มนี่โค้ชออสเนี่ยพยายามไปค้นหานักกีฬาที่ช่วงแขนช่วงขายาวมานะครับ ถึงจะได้นักกีฬาระดับนี้มาซึ่งหาได้ยากมากในคนไทยนะครับ ส่วนโค้ชออสเนี่ยแขนไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่พุงเนี่ยยาวไม่ใช่ครับ นี่ครับแล้วนี่น้าคนนี้เนี่ยครับน้าแกอยู่จังหวัดไหนแล้วจำไม่ได้แล้วแต่แกไปเป็นโค้ชเวียดนามอยู่ช่วงหนึ่ง แหมแกก็เทพเหมือนกันนี่คือสตาฟเทพๆที่หลบในอยู่แล้วก็ไม่ใครเคยบอกนะครับ ที่มาซ้อมกับทีมชาติไทยเนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดเท่าไหร่ผมก็จำชื่อแกไม่ได้แน่นี่ครับน้าแชมป์ก็โผล่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับโอ้โห สังเกตได้ว่าเนี่ยกลุ่มนักกีฬาดาวรุ่งทางด้านขวานะครับจะอยู่ทางด้านขวากลุ่มนักกีฬารุ่นซีเนียร์อยู่ทางด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแล้วนี่คือน้องเนยนะครับน่าเครียดเพราะว่า กลุ่มนี้เนี่ยมันลุ้นที่จะไปวอลเลย์บอลซีเกมนะครับ ทัดดาวก็มาแล้วครับชมพู่ก็มาแล้วครับ หลายคนเนี่ยแล้วนี่เตยนะครับเตยก็แน่นอนแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับถ้าสังเกตดูให้ดีเนี่ยฝั่งนี้มีแต่ผู้เล่นชุดใหญ่กันทั้งนั้นนะครับใช่ไหมครับ เตยทัดดาว แป้นนะครับ แล้วก็บีมนะครับสื่อเนี่ยก็พยายามจะเจาะหาความจริงนะครับว่าใครเนี่ยจะได้ เป็นกลุ่มผู้เล่นที่ติด กลุ่มนี้กันแน่ครับที่ไปซีเกมครับแต่โค้ชออสบอกเดี๋ยววันอาทิตย์นี้แน่นอนช้าที่สุด เพราะว่าผมเนี่ย20 คนที่เหลือโค้งสุดท้ายเนี่ยที่ตอนแรกตัดออกมาจาก40 คนเนี่ย มันทำใจไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์ด้านท้ายได้นะครับ นี่ครับ เซตนี้เนี่ยเรามีน้องศศิธรจากสงขลาโผล่มาด้วยครับแกเนี่ยไม่รู้บ้านน้ำท่วมหรือเปล่านะครับแต่น่าจะน้ำท่วมครับแกดูหน้าเครียดๆช่วงหลังนะครับ บ้านเนี่ยแกอยู่สงขลาแล้วก็ถูกตอนม.ต้น อยู่เรียนอยู่คว้าอันดับแชมป์หรืออันดับ3ระดับประเทศอย่างหนึ่งแล้วถูกดาบตัวมาบดินทร์เดชาครับช่วงม.ปลาย ความรู้ผมมันแน่น แหม ก็อย่างนี้ครับโรงเรียนใหญ่เนี่ยเขาดูดตัวได้ นี่ครับ ชุดใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับมันมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจที่ความอยากจะเล่นวอลเลย์บอลนะครับว่าอยากจะเล่นจริงหรือเปล่านะครับนี่ครับน้องสาธิธรนะครับ นี่ครับไอ้นี่ใครไม่รู้ครับโชว์พุงแล้วครับคนหนึ่งชมพู่เนี่ยก็น่าจะตัวจริงแล้วแต่ไม่แน่ครับ อาจจะเห็นอะไรเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือครับเราอาจจะส่งเซตเตอร์ไป3ตัวในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเพราะว่าแต่ละเซต เซตแรกชมพู่ไม่ใช่ เซต2นุกนิกเซต3เซราอะไรอย่างงี้ครับแหม อาจจะเห็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่เราส่งเซตเตอร์มากถึง3คนด้วยกันนะครับเพราะว่าถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยครับน้องเอ๋ยอาจจะเจ็บในตอนนี้นะครับแล้วก็แบมก็ไม่อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าถูกถอดออกจากรายชื่อ20คนสุดท้ายไปแล้วด้วยในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดประวัติศาสตร์ใหม่ก็คือใช้3เซตเตอร์เล่นคนละเซตนะครับใครโชว์ท่าสวยกว่าก็ได้ไปต่อนะครับ เดาล้วนๆเพราะเห็นการซ้อมแบบนี้เนี่ย ผมว่าโค้ชออสเนี่ย มันน่าจะโอ้20คนมีเซตเตอร์4ครับคิดดูแล้วกันจริงๆเนี่ยเหลือเซตเตอร์ไว้2คนก็ได้นะครับแสดงว่าเนี่ย โค้ชออสเห็นอะไรในกลุ่มเซตเตอร์กลุ่มสำรองที่ถ้าชมพู่ไม่อยู่เนี่ย ความวิกฤตทางด้านสังคมศาสตร์เนี่ยจะมาทันทีเพราะว่าคู่แข่งของนุ้งนิ้งเนี่ยจะไม่มีนะครับตอนนี้มันทำให้ มันเกิดช่องว่างในการแข่งขันเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับถ้าชมพู่เนี่ยเลิกเล่นหรืออะไรไปนะครับ นี่ครับ ออมสินก็มาแล้วนะครับทัดดาวมาหมดโหชมพู่ก็ยัง ตั้งใจซ้อมอะไรเหมือนเดิมนี่แหละครับโอ้โหสุดยอดมากครับเพียวแป้นเหมือนเดิมครับเพียวแป้นต้องคู่กันครับสองคนนี้ครับบีมนะครับ แหม นี่ครับอันที่จริงเนี่ยเซราได้ลงสนามร่วมกับกลุ่มตัวจริงเยอะมากจนสงสัยแล้วครับว่าน้องแกเนี่ยได้ลงหรือเปล่าครับ ปะหนึ่งว่าเนี่ย แกได้ซ้อมเซราบุ๋มบิ๋ม แล้วก็ใครคนหนึ่งครับที่มาอยู่นานแล้วครับเซราบุ๋มบิ๋มเนี่ยอยู่คู่กันมาแล้วก็ได้ซ้อมร่วมกับเจแป้นได้ซ้อมร่วมกับ ใครครับ ชมพู่ด้วยพักใหญ่แล้วนะครับไม่แน่นะครับว่าการสลับวางเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ครับกลุ่มตัวจริงสำรองเนี่ยก็เชียร์กันไปนะครับเฟิร์นก็น่าจะติดตัวจริงครับ กลุ่มเนี่ยบุ๋มบิ๋มก็ซ้อมจนไม่รู้จะไงครับอาจารย์ถาวรอยู่ข้างหลังนะครับแกยังมาอยู่นะครับตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเกษียณปีนี้หรือเปล่าครับหรือว่าแกเกษียณไปแล้วผมไม่แน่ใจมาช่วยทีมเหมือนเดิมนะครับ เพราะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะครับโค้ชออส ก็ยังไม่มีรอยยิ้มเหมือนเดิมตอนซ้อมขึ้นชื่อว่าโหดกว่าโค้ชด่วนแล้วก็โค้ชชำนาญแล้วก็โค้ชยะแน่นอนครับ ตอนซ้อมครับเรื่องของร่างกายเนี่ย แกไปเรื่องของร่างกายก่อนเพื่อนครับมองไปถึงโอลิมปิกในปีนี้ด้วยนะครับ แหม และเรื่องของแคปหมูเนี่ยก็ยังงงว่าแคปหมูเนี่ยควรจะเป็นยังจะถูกถอดออกจากรายชื่อนักกีฬาดาวรุ่งและจริงหรือเปล่าครับกระแสช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับพอดู2ปีที่แล้วของแคปหมูเนี่ยผมไปย้อนดูเทปแคปหมูตอนอยู่เล่นกับสุพรีมนะครับที่มีเซล่าอยู่ด้วยในตอนนั้นนะครับแกร่างใหญ่กว่านี้ครับตอนนี้เนี่ยแคปหมูผอมกว่าเดิมเยอะมากแต่ปัญหาของแคปหมูก็คือสรีระของแคปหมูเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นวอลเลย์บอลนะครับก็เพราะว่าเนี่ยแคปหมูเธอเนี่ยครับแขนสั้นกว่านักกีฬาไทยทั่วไปนะครับรวมถึงแขนสั้นด้วยครับแต่ที่สูงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าช่วงตัวเนี่ยยาวมากครับรวมถึงหน้าเธอยาวมากด้วยนะครับ นี่ครับทำให้สัดส่วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นธรรมชาติมากขนาดนั้นนะครับ โค้ชออสก็พยายาม หานักกีฬาที่สามารถเป็นตัวแทนได้ในช่วงเวลาที่ทีมคับขันนี่แหละครับเพราะว่าช่วงเวลาจริงๆของนักกีฬาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ มันต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมสูงมากครับจะเห็นว่าช่วงของนักกีฬาที่มาฝึกซ้อมในครั้งนี้เนี่ยมีหลากหลายช่วงวัยมากนะครับ นี่ครับกลุ่มตัวจริงเฟิร์น บุ๋มบิ๋มทุกคนเนี่ยท่าทางก็มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อซีเกมครั้งนี้แหละครับเพราะว่าซีเกมครั้งนี้เนี่ยหลายคนอาจจะต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะเป็นซีเกมครั้งสุดท้ายของใครบางคนในครั้งนี้นะครับ ที่เป็นรุ่น senior ไปแล้วนะครับอีก2ปีต่อไปเนี่ยบางคนอายุจะ40แล้วนะครับแล้วอาจจะไม่มาเพื่อให้รุ่นน้องแล้วนะครับ2ปีข้างหน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ กดไปกดมาเนี่ยเห็นเซร่าซ้อมกับชุดใหญ่ครับไม่เห็นน้องเนยยืนคู่กับชุดใหญ่สักทีหนึ่งเลยครับรวมถึงนุ่งนิ้งด้วยนะครับไม่รู้ตากล้องเนี่ยตั้งใจให้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับนี่ครับ ฟอร์มทีมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ลงแผนเสร็จลงทีมเสร็จนะครับ โค้ชออสก็พยายามจะสร้างบรรยากาศให้มันดูน่าแข่งขันมากขึ้นเลยครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับกัปตันกิฟต์เนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับตอนแรกเนี่ยแกหายไปช่วยงานให้กับสมาคมเนี่ยนานมากจนต้องขอพักไปนะครับ นี่ครับ โหทีมงานใช้เยอะกว่าวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับถ้าพูดถึงเนี่ยเนชั่นลีกเราเนี่ยแทบไม่ค่อยมีทีมงานมาช่วยงานแต่ตอนนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมันว่างกันแล้วครับวอลเลย์บอลไทยลีกก็ไม่มานะครับแถมช่วงปลายปีที่ฟินๆอีกด้วยครับ เซล่าไก่ นะอุนะครับ ทีมวอลเลย์บอลนี้เนี่ยเขาเน้นออ่านครับอุ ออนแล้วก็ออสนะครับ3คนตัวหลักนะครับ แหม โบเฟิร์นบุ๋มบิ๋มและนี่น้องผู้ช่วย อีกคนหนึ่ง บุ๋มบิ๋มตากล้องมีอะไรผิดสังเกตแล้วสัสิธร กลุ่มนึงเนี่ย2ทีม14คน14แสดงว่าอีก6ยืนสำรองใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็มีดาวกติกาก็ไม่รู้ติดอีกหรือเปล่าอีก โอ้โหความสงสารดาวกติกากับการให้โอกาสดาวรุ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ผม พิจารณาในครั้งนี้เหมือนกันนะครับว่า ไอ้ choice ไหนเนี่ยควรจะเป็น choice ที่ถูกต้องเพราะว่ากติกาเนี่ย เลยดาวรุ่งไปแล้วแต่ถือว่าเป็นผู้เล่นในไทยลีกที่คุณภาพสูงที่สุดในตอนนี้ครับที่เล่นในไทยลีกนะครับทั้งจังหวะการตบแล้ว super jump ของเธอที่สุดยอดมากทั้งที่อายุเนี่ยเท่านี้นะครับสำหรับดาวนะครับแล้วการเล่นเนี่ยมันสนุกครับพอเห็นกติกาเล่นเนี่ย มันสร้างความสนุกให้กับผู้เล่นได้ด้วยเพราะจังหวะเธอตบการเคลื่อนไหวเนี่ยมันสวยงามนะครับ ต่างจากผู้เล่นคนอื่นนะครับ ที่บางครั้งเนี่ยไม่ได้สวยงามเท่าแต่อย่างว่าครับตัวเล็กมากครับ นี่ครับโอวาทร้อนๆมาแล้วจ้าและนี่คือทีมชายครับส่วนทีมชายเนี่ยผมขอข้ามไปแบบเร็วๆนะครับ นี่ครับน้องล่ามสุดสวยคนเดิมที่ไม่รู้แฟนอินโดนีเซียทีมชาติอินโดยังอยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่กล้าตาม IG ส่วนคนหลังนี่ไม่ใช่เจมส์เรืองศักดิ์นะครับเป็นน้องสุดสวยของผมเองครับติดเหมือนเดิมเกือบ2 เมตรแค่นั้นเองสวยฮะ โอ้โห นี่ณพเดชมาพร้อมกับน้องสาวครับวันนี้ครับแช่มชื่นใจมาก นี่คือเทปจาก SMM นะครับเดี๋ยวไปดูเทปจากฝั่งของ TVA บ้างนะครับว่า TVA เนี่ยเขาเปิดเทปอะไรบ้างครับแล้วนี่ครับ มีการโค้ชออสมาโผล่หน้าวอลเลย์บอลชายครับวอลเลย์บอลชายยิ้มกันใหญ่เลยครับอุ้ยเห็นโค้ชออสอยู่ในเสือเอ้ยโค้ชออสตัวจริงหล่อมากเลยพวกเราก็สวย นี่ครับ ครึ่งหนึ่งของนักกีฬาวอลเลย์บอลชายเนี่ยมักจะห่วงสวยนะครับอีกครึ่งนึงเนี่ยห่วงหล่อนะครับแต่บางคนบอกว่าเกินครึ่งนะครับที่ห่วงสวย บางคนเนี่ยไว้หนวดเนี่ยห่วงสวยนะครับ ไว้หนวดเพราะห่วงสวยนะหลายคนนักกีฬาน้องๆผิวสีเนี่ย หลายคนผมเห็นแววสวยนะครับเพราะฉะนั้นอย่ากลบความสวยด้วยความหล่อนะครับ พวกเธอเนี่ยมีความสามารถและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะฉะนั้น ดึงความโดดเด่นเรื่องของผิวออกมานะครับเพราะว่า ถ้าแต่งผมให้ดีๆเนี่ยแล้วปรับเป็นผู้หญิงเนี่ยผมว่าบางคนเนี่ยสวยเลยนะครับ มันดูมี character ดูแบบ ตัวแบบคนผิวสีนี่บางทีมันดูเท่ด้วยนะครับ นี่ครับ <laughs> โค้ชทีมชายเนี่ยผมดูเท่าไหร่ก็ยิ้มได้ครับเพราะแต่ละคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแบบ ดูมีความใสๆครับที่แบบ ดูกะฮาได้นะ <laughs> นี่ครับ กัปตันทีมอมรเทพด้วยครับทีมชายจำชื่อไม่ได้แล้วเจอบ่อยๆที่ แถวๆชอบมาเดินตลาดฐานอากาศเลยแถวนี้นะครับเพราะว่าแกเนี่ยต้องทำงานเป็นทหาร <laughs> ด้วยนะครับ แหม เพราะฉะนั้นจะเจอได้แกละแวกนี้แหละครับแรกดอนเมืองสะพานใหม่บางเขนนี่แหละครับใครเดินห้างแถวนี้เนี่ยเจอประจำนะครับและนี่บุ๋มบิ๋มนะครับท่านผู้ชมครับกัปตันทีมครับโอ้ยโอ้ว่าร้อนๆเอาไปเลย นี่ครับ <laughs> บุ๋มบิ๋มทำหน้าจะร้องไห้แล้วครับไม่เหมือนดีใจครับเพราะเป็นเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ครับทุกคนเป็นกัปตันทีมหมดเลย ส่วนนักกีฬาบอกสวยแล้ว เหนื่อยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูทางฝั่งของ SM ทางฝั่งของ TVA มันนะครับว่าเขาเปิดเทปอะไรให้กับพวกเราได้ดูบ้างนะครับนี่คือทางกล้องของทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับที่เสนอทางฝั่งของ TVA Channel นะครับแหมผมชอบตากล้องของ TVA Channel มากกว่านะครับเพราะว่าถ่ายมาได้แบบ เป็นธรรมชาติมากครับแล้วก็ มีความเพียวมากนะครับ <laughs> เพียวมากคือไม่ค่อยตัดต่อเราได้เห็น จุดที่ไม่ควรนำเสนอก็คือจุดที่เป็นแผลแล้วจุดที่แบบหลุดๆนะครับรูปแบบเกานู่นเกานี่หรือไปถ่ายอะไรแปลกๆมานะครับเพราะว่าไม่ใช่ตากล้องมืออาชีพครับเป็นตากล้องของสมาคมนะครับ โค้ชออสเหมือนเดิมครับบุ๋มบิ๋มคือหลายคนเนี่ยอาจจะหน้าตาไม่สวยครับผ่านทางกล้องนี้เพราะกล้องเนี่ยไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับสังเกตจากถ้าเทียบกับทางฝั่งของ SMM เขานะครับซึ่งกล้องเทพมาฝั่งนู้น โค้ชออสยืนป้าอ้าปากหวอเลยนะครับ ตอนนี้ครับสูงเนี่ยเกือบเท่าเน็ตแล้วนะครับแค่190จะ2เมตรแค่นั้นเองนะครับโค้ชออสเนี่ยครับ สูงกว่าน้องเซราที่180เนี่ยเยอะมาก สังเกตการยืนซ้อมให้ดีนะครับ การเอามาเซตเตอร์หลายคนเนี่ยมันทำให้การซ้อมเนี่ยเปิดโอกาสมากขึ้นนี่ครับ เตยเนยก็ยังไปเซตให้กับกลุ่มนักกีฬาที่เป็นดาวรุ่งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับแต่ก็ยังมีชุดเล็กเนี่ยเซร่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซ้อมเนี่ยก็ต้องมาดูเพื่อนๆเล่นนะครับส่วนเนย เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ติดนะครับแต่การซ้อมกับชุดใหญ่ของเธอเนี่ยยังไงก็ยังดีกว่าไม่ซ้อมนะครับ เพราะว่าได้เห็นเพื่อนๆเล่นและตอนนี้แคปหมูไปเป็นเด็กเก็บบอลเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับทุกคนโค้ชบอกอย่าเพิ่งรีบบีมคุณเนี่ยคุณเพิ่งมาลงเครื่อง เดี๋ยวร่างคุณจะแตกซะก่อนคุณง่วงหนักมาก วันนี้เนี่ยถึงง่วงหนักก็ห้ามนอนนะครับเนี่ยตากล้องหลายคนก็สนใจน้องเซร่าแกอยู่แล้วนะครับแต่ผมเนี่ยภาวนาให้มีดาวรุ่งติดไปบ้างครับจะได้เชียร์แบบยังไงถ้ามันได้เหรียญไปแล้วเนี่ยโอกาสที่ดาวรุ่งจะเจอจรัสหรือฟอร์มได้ดีแล้วสร้างแรงใจให้กับกลุ่มดาวรุ่งได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสำคัญนะครับน้องเนยก็ไปช่วยเก็บบอลนะครับตอนนี้ครับเซร่าก็ไปเซตให้กับรุ่นพี่นะครับ นี่ครับ คือเซร่าเนี่ยเสียดายที่ปีชิงแชมป์โลกเนี่ยไม่ได้ไปนะครับ หลายทัวร์นาเมนต์ที่เธอเนี่ยเสียดายก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ได้ไปนะครับ มานี่ครับจัดฟอร์มทีมแล้วครับตากล้องรีบซูมใหญ่เลยครับว่าเฮ้ยชุดนี้หรือเปล่าเนี่ย ชุดนี้เปล่าเนี่ยที่จะไปซีเกมตัวจริงเนี่ยโอ้โหแต่ละตัวเล่นกันมาเกือบจะ20 ปีแล้วครับ แล้วก็ หลายคนเนี่ยครับก็ไม่ต้องซ้อมแผนเลยนะครับเพราะว่าแผนเนี่ยรู้มาประมาณ1,000 กว่าแผนแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ ตากล้องเนี่ยก็พยายามทำข่าวหาจุดที่จะนำเสนอให้ได้ในทีมชุดนี้นะครับนอกจากการคว้าแชมป์ซึ่งผมเข้าใจแล้วว่านักข่าวเนี่ยรู้ดีครับว่าคนเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นกับการคว้าแชมป์ครั้งนี้แล้วนะครับแต่จะตื่นเต้นกับเรื่องของตัวผู้เล่น หรือไม่ก็อะไรใหม่ๆมากกว่านะครับและอะไรคือสิ่งใหม่ๆของวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดนี้ที่สปอนเซอร์เขาคาดหวังเลยครับแต่มีเรื่องนึงที่ยังแอบงงครับว่า เราเนี่ยจะสร้างโปรเจกต์อะไรในซีเกมที่เราเนี่ยค่อนข้างมั่นใจแต่คว้าแชมป์แล้วนะครับนอกจาก รวมสตาร์ดังเพื่อให้คนเนี่ยกลับมาดูมันมีอะไรเป็น choice 2ให้เราได้เชียร์ครับ นี่ครับนอกจากนักกีฬาระดับโลกที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะครับทั้งบีม พรพันธ์ ชมพู่เตยแนน บุ๋มปิ๋มกลุ่มพวกนี้เนี่ยยอมเสียสละตัวเองบินมานะครับทั้งที่เนี่ยไปขอโอกาสการบินกลับมาอย่างนั้นเนี่ยประเทศอื่นเขาไม่ทำกันนะครับทัวร์นาเมนต์ ระดับอาเซียนพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็น ทัวร์นาเมนต์เล็กๆมากนะครับ แล้วพูดถึงว่าถ้าไม่คว้าแชมป์เนี่ยรายได้ของพวกเธอในการเบี้ยเลี้ยงเนี่ยมันแค่วันละ300 บาทเท่านั้นนะครับ เรียกว่าไม่คุ้มค่าเหนื่อยที่มาแล้วไม่มีโบนัสอะไรให้นะครับสมาคมไม่เคยบอกว่าใช่เงินก้อนพวกเธอก่อนที่จะคว้าแชมป์นะครับเรียกว่าเป็นสัญญาใจกันล้วนๆนะครับ ระหว่างสมาคมกับนักกีฬาในตอนนี้ครับถ้าเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่เล่นอยู่ลีกต่างประเทศเนี่ยผมเดาไว้เลยว่าโห ดึงตัวมาเล่นซีเกมเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยแหละครับในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มาดูน้องเซร่าเซตกันดีกว่า เซตปุ๊บตบปั๊บโดยสสิธรนะครับไม่ได้ไปชิงแชมป์โลกด้วยกันด้วยนะครับ ไอพี่เนี่ยไปนะครับสสิธร18 ปีนะครับ เซร่าเนี่ยมาคุ้มกล้องถ่ายเนี่ยติดแต่เธอนะครับไม่รู้ว่าตั้งใจติดหรือเปล่าทั้งสองกล้องทั้ง SMM แล้วก็ทั้งของสมาคมนะครับและนี่ครับโค้ชสุดสวยอุ้ยพี่ได้กระฉับกระเฉงบ้าง ไปเซตให้ครับ โอ้โหแต่ละตัวอย่างโหดครับ นี่มันเวียดนามเนี่ยไม่รู้จะสู้เลยยังไงนะครับแถมเราเนี่ยมันมาด้วยโปรเจกต์ที่ว่าฝั่งนู้นไม่มีตู้เย็นด้วยนะครับมีตู้เย็นเป็นสตาฟโค้ชนะครับเป็นนักกายภาพ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเนี่ย พอลงสนาม พอช่วงเวลาแข่งขันเนี่ยนี่ตู้เย็นใส่ชุดนักกายภาพเลยครับแล้วพอนั่งอยู่บน นั่งอยู่ข้างสนามแค่แล้วถอดชุดครับเป็นนักวอลเลย์บอลจ้า <laughs> อย่าแบบนั้นนะครับมันจะเซอร์ไพรส์ผมเป็นนักวอลเลย์บอลอะไรอย่างนี้ไม่ได้คุณไม่ต้องตรวจผมไม่ทันแล้วลงเลยแอบเปลี่ยนชื่อมาแล้วเรา แอบเปลี่ยนชื่อตันตุยเปลี่ยนชื่อเป็นคนอื่นส่วนฉันเนี่ยคือโฟทีเองตันตุยอะไรแบบนี้ฉันส่งชื่อว่าตันตุยเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนชื่อมาอะไรแบบนี้มันจะฮาเป็นพิเศษครับเนี่ยว่าฉันตันตุยไงนี่อะไรแบบนี้ นี่ครับ อารันมาเร่ยามากาตะทำให้โหเพียวสุขภาพจิตเธอดีขึ้นมากครับตั้งแต่ไม่เป็นกัปตันทีมนะครับ เพราะว่ายกภูเขาจากอกไปแล้วนะครับ NEC เนี่ยน่าจะสร้างปัญหาทางด้านสภาพจิตใจกับเธอเยอะมากครับรวมถึงการเป็นกัปตันทีมด้วยสังเกตจากบทสัมภาษณ์ที่บุ๋มบิ๋มไปสัมภาษณ์ ตอนเป็นกัปตันทีมแรกได้นะครับ บุ๋มบิ๋มเนี่ย น่าคิดเครียดแทนนะครับส่วนเพียวเนี่ยเหมือนกับ AI เลยครับ AI แบบอุ้ย คิดในใจเชียร์น้อง เชียร์น้องมันต้องทำได้ดีน้องทำได้ดีส่วนเรารอดแล้ว เรารอดแล้ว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 อะไรแบบนี้อารมณ์แบบอุ้ยฉันรอดแล้วนึกว่าซีเกมต้องโดนอีกเอ้ยฉันโชคดีจังเลยอย่างนี้หน้ามาซีเกมหน่อยหน้าเล่นวอลเลย์บอลหน่อยอะไรแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ แหม เนี่ยครับการซ้อมก็ซ้อมไปครับ โอ้โห นี่เจออนอะไรก็ยังอยู่นะครับ เป็นการซ้อมโชว์ของวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยในตอนนี้นะครับเป็นน่าจะเป็นเดี๋ยวเนี่ย เทปการซ้อมเนี่ยอาจจะมีออกมาทุกวันนะครับหรือไม่ก็มีวันเว้นวันในตอนนี้เพราะทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นวันแรกเนี่ยวันที่10แล้วนะครับ วันที่10อีกสัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรแล้วครับ ซ้อมกี่วันเนี่ยเราก็เห็นภาพดีๆแบบนี้แน่นอนแต่หลังรายชื่อเนี่ย มันต้องมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับถ้าเอาชุดใหญ่ไปหมดเนี่ยต้องมีคนบอกว่าทำไมไม่เอาดาวรุ่งไปด้วยบ้างเนี่ยเพราะดาวรุ่งเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญแต่พอเอาดาวรุ่งมาเนี่ยก็บอกว่าอุ้ยดาวรุ่งเอามาทำไมเดี๋ยว เสียดายคนนี้จังเลย เขาเป็นชุดใหญ่น่าเอาไปมากกว่าโอ้สองกระแสอีกเดี๋ยวโค้ชออสสวนกระแสด้วยการเอาดาวรุ่งทั้งทีมนะครับ ฮาแล้วครับคราวนี้กลุ่มชุดใหญ่ไม่ติดครับบุ๋มผิมทัดดาวเพียวที่มาจากต่างประเทศไม่ติดหมดเลยครับดาวรุ่งไปแทนจ้าเราหลอกอ่ะ อาจจะเป็นแบบนี้ได้โหแต่ไม่จริงแล้วครับโค้ชออสเนี่ยอันที่จริงแกก็อยากจะเลือกอะไรที่มันแบบเป็นตามใจแกนะครับแต่วอลเลย์บอลไทยอะครับ มันต้องเลือกตามสปอนเซอร์เขาด้วยแหละครับสปอนเซอร์ที่เขาเนี่ยอยากให้ติดเพราะเขาเนี่ยเป็นคนให้เงินมาแล้วก็ เขาไม่ได้เซ็นสัญญาแล้วเขาว่าให้ใครติดบ้างครับแต่มันมีคำขอจากผู้ใหญ่ครับ ที่แบบว่าเอ้ยมันต้องควรเอาชุดใหญ่ไปติดนะจะมีคนดูที่แบบเป็นขาจรน่ะที่เขารู้จักนักกีฬาเนี่ยมาดูนะครับส่วนนักกีฬาดาวรุ่งเนี่ย ต้องเข้าใจว่าบางคนเนี่ยไม่รู้จักนะครับกลุ่มขาจรที่เขามาดูกัน แม้ถึงแม้ว่าจะเราที่อยู่ในวงการวอลเลย์บอลเนี่ยจะเชียร์กันก็ตามทีนะครับแต่พอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยชื่อเสียงพวกเธอเนี่ยสามารถเรียกคนดูได้นะครับ แต่มันต้องมีความ balance กันครับนี่ครับแคปหมูก็ยังซ้อมอยู่เลยครับ ตบติดบล็อกใส่ทอนมีบล็อกคนเดียวก็ยังตบติดบล็อกคนเดียว ก็ยังงงๆอยู่ครับแคปหมูครับ มีบล็อกหรือว่าเขาตั้งใจให้บล็อกนี่ครับ แล้วเขาโค้ชออสก็พูดแล้วว่าเนี่ย เราเนี่ยใจเราต้องมีนะ passion มี passion ติดต้องมี passive income แล้วก็เราต้องมีเงินเข้าเงินออก แล้วถ้า passive income เยอะเนี่ยเราจะไม่ต้องทำงานเหนื่อยมันเข้ามาเรื่อยๆเลยมันไหลเข้ามา คุณเนี่ยอยากทำธุรกิจส่วนตัวไหมล่ะไม่ใช่มันนั่นมันขายตรง นี่ครับ นึกว่าคอร์สขายตรงครับเนี่ยพอเงินเข้ามาสนใจธุรกิจส่วนตัวมันสบายอย่างนี้แหละ นั่งเฉยๆลงเงินให้เขาอ่ะเขาทำงานให้เราเอง มันเป็นเรื่องจริงนะโค้ชออสอ่ะชื่อเสียงแบบนี้แล้วไม่หลอกหรอกไม่เชื่อ คนดังๆโดนกันเพียบเลยไอ้เรื่องแบบ ฉันมีเงินแล้วไม่หลอกหรอกฉันมีชื่อเสียงแล้วไม่หลอกหรอก ทั้งนั้นแหละครับครับห้ามเชื่อคำนี้นะครับเขาดังอยู่แล้วเขารวยอยู่แล้วเขาไม่หลอกเราหรอกเอ้ยมันเป็นไม่หมดแล้วครับสมัยนี้ครับวงการกีฬาก็เช่นเดียวกันครับคนที่เก่งๆเนี่ยอาจจะดับได้ภายในเวลาไม่กี่วันเพราะว่าอาการบาดเจ็บหรือไม่ก็ ปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจ ที่เราไม่รู้นะครับว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจอะไรอยู่ในตอนนี้หรือเปล่านะครับเพราะเราเห็นเนี่ยหน้าฉากพวกเธอเนี่ยแค่เล่นวอลเลย์บอลนะครับแต่หลังฉากเรื่องของชีวิตเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาชีวิตเลยอยู่ซึ่งมันทำให้พวกเธอเนี่ยครับอยากหยุดการเล่นวอลเลย์บอลไปเหมือนกันนะครับแหม ลองฟังดูบทสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้นะครับคลิปโคตรยาวนะครับวันนี้เราไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ก็รู้สึกตกใจค่ะที่แบบว่าเอ้ยมันมาถึงคิวเรา เร็วขนาดนี้เลยเหรอก็รู้สึกดีค่ะที่ได้รับหน้าที่นี้แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะเหมือนซ้อมด้วยกันมาตลอดเลยคือ feel รู้สึกแบบนั้นเลยแล้วก็ อย่างที่บอกไปค่ะว่าบรรยากาศในการซ้อมของทีมเนี่ยดีขึ้นแบบมากๆเลยค่ะก็ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ ค่ะก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะมาร่วมเชียร์พวกเราด้วยนะคะทั้งวอลเลย์บอลชายหญิงเลยค่ะแล้วก็กีฬาอื่นๆของประเทศไทยนะคะให้คว้าเหรียญทองในซีเกมในบ้านเราครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนแฟนๆทุกท่านให้ทราบก่อนว่าตอนนี้นักกีฬาของเราอยู่ในแคมป์มา 20 คน ค่อนข้างจะครบแล้วเราจะตัดสินใจที่จะเลือก 14 คนเนี่ย นะในวันอาทิตย์นะเต็มที่สุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าใน 20 คนเนี่ยก็ทุกคนก็พยายามที่จะมุ่งมั่นตั้งใจอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำให้ ทีมเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับอันนี้เรื่องแรกก่อนนะครับก็จะต้องสัปดาห์นี้ครับจะต้องดูกันว่าใครมีความพร้อมและก็สมบูรณ์ที่สุดสำหรับ 14 คนที่จะใช้ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับทีมสตาฟโค้ชทุกคนก็ได้เสนอชื่อมาว่าใครควรที่เหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมในครั้งนี้คุณสมบัติของกัปตันทีมทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่ในเรื่องของความเป็นผู้นำมีประสบการณ์มีขีดความสามารถที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างนักกีฬารุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆได้ดี ทำงานร่วมกับทีมสตาฟโค้ชได้ดีแล้วก็ เป็นคนที่จะดึงสปิริตของทีมแล้วก็ทีมสปิริตได้ดีแล้วก็นำพาทุกคนเนี่ย จะไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมายนะครับทุกคนก็เลือก บุ๋มบิ๋มชัชชุอรก็เป็นเวลาที่ดีที่เหมาะสมที่จะรับช่วงต่อจากพี่เพียวเมื่อวานก็ส่งมอบงานส่งมอบหน้าที่กันก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีเป็นมิติที่ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์กัปตันคนใหม่ของเราด้วยพร้อมกับทีมของเราด้วยนะครับ